โอเค ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมเนี่ยก็จะมาสอนการ combo ผลหิมะกันนะผมนะ แน่นอนผมก่อนที่จะไปดูเนี่ย combo เนี่ยก็ stat ของแต่งนะครับ แน่นอนผมผลหิมะเนี่ยก็ stat สายพลอยู่แล้วนะครับผมนะนี่นะครับเอาละครับแล้วก็ส่วนของแต่งเนี่ยก็จะใช้เป็นส่วนของแว่นโดฟ้าครับผมนะครับเป็นแว่นที่ค่อนข้างจะดีนะผมนะสำหรับการ combo นะครับผมนะครับ เออหรือใครจะใส่มะคุมหนวดดำก็ได้นะครับหรือว่าบอก stat สายผลนะค่อนข้างจะแรงพอใช้ได้นะครับผมอันนี้ผมใช้แว่นโดฟ้านะครับ
Okay.
ก็มีบ้านที่ผมก็เดี๋ยวไปดู combo เลยว่า ก็ combo แรกนะได้แก่ของหมัด God Heaven นะครับผมใช้เป็นส่วนของโพนะครับผมนะโพ วี สอง โอเค เอาละครับก็จะ combo ตามนี้เลยนะครับผม ทีนี้ก็จะตายเลยนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ buff เท่ากันนะครับผมนะวะ เท่ากันนะครับ โอเค ก็น่าจะแรงกันนะสำหรับผลนี้นะแต่เป็นผลที่ค่อนข้างที่จะต้องเข้าระยะประชิดนิดนึงครับตรงที่ว่า skill V นะครับผม เป็น skill ที่ถ้าเกิดเราใช้ใกล้ๆศัตรูนะศัตรูจะโดนดูดมาของถ้าเราน่ะสามารถต่อด้วย skill Z ของโพได้นะครับ Z กับ X ใช้ให้ดูนะครับ ไปใกล้ๆประมาณนี้ปะก็จะดูดมานะครับแล้วก็ผลักออกไปนะครับเพื่อต่อได้โพอย่างเงี้ย ของหมัดก็เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมนะสำหรับ combo นะครับ เพราะว่าเป็นหมัดที่ค่อนข้างจะแรงแล้วครับผม combo ไม่กี่วิก็ตายแล้วครับ โอเค เอาละครับ ก็เดี๋ยวไปดูหมัดต่อไปดีกว่า let's go เอาละครับ ก็หมัดต่อไปนะได้แก่ส่วนของหมัดมนุษย์เงือกนะครับผมนะครับ ก็ใช้เป็นของหอกคาตาคุรินะครับผม ก็จะ combo ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เขาก็จะตายเลยนะครับผมนะครับ ก็เป็น combo ที่ค่อนข้างง่ายๆนะผมนะคล้ายๆของหมัด God Human เลยนะครับผมนะครับ ตรงที่ว่าหมัดง่ายเป็นหมัดที่ปรับใหม่เหมือน skill จะโดนง่ายกว่าเดิมผมว่า skill X เนี่ยผลักไกลแล้ว damage แบบโดนมากขึ้นนะครับอย่างเงี้ยปะเหมือนผลักนานมากขึ้นนะครับผมนะครับโดนปรับใหม่ไปนะ
Okay.
น่าจะดีเลยนะครับ อืมแบบเกิด skill V แล้วโดนอย่างเงี้ยต่อได้ C ต่อได้ดึงมาครับแล้วก็ skill C นะครับเป็น skill stun นะครับผม เด่นก็คล้ายหมัด God เลยครับ เอาละครับผม ก็เดี๋ยวไปดูหมัดต่อไปดีกว่า let's go โอเคครับ ก็หมัดนี้เนี่ยก็ได้แก่ส่วนของขาดำนะครับผมนะครับก็ใช้เป็นของดาบยามะนะครับผมนะ ก็จะ combo ตามนี้เลยนะครับผม ก็ combo ท่าที่แรงเลยนะครับนะสำหรับหมัดนี้นะครับ ซึ่งเป็นหมัดที่น่าจะดีกับผลหิมะน่าจะดีที่สุดแล้วมั้งครับผมนะเพราะว่ามันเป็นหมัด stun นะครับผมนะครับ stun ตรง skill C นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถเปิดเคนด้วยนะครับเพราะว่าโดน skill V ของผลหิมะน่ะตัดเคนอยู่นะครับผมนะครับ พอจาก C ของขาดำเสร็จต่อได้ Z ก็ต่อ skill C นะครับผมแล้วก็ X Z แล้วก็ต่อได้ขาดำ skill X ก็ได้นะครับผมนะครับศัตรูก็จะไม่ปลิวขึ้นฟ้านะครับเพราะว่าโดน skill X อยู่นะครับผมนะครับ ก็น่าจะดีเนี่ยเออผลนี้ นะครับ ปะโดน skill ก็จะไม่กระเด็นนะครับผมนะ โอเค เอาละครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูหมัดต่อไปดีกว่าครับผม let's go โอเคอันนี้ก็จะแกะส่วนของหมัดอิเล็กโตรนะครับผมนะครับแล้วก็ คู่กับดาบยามาเหมือนขาดาวเลยนะครับผม ก็จะ combo ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับผม ก็เป็นหมัดที่เขาน่าเรียก stun คล้ายๆของขาดำเลยนะครับผมนะครับก็ถือว่าเป็นหมัดที่ดีหมัดหนึ่งนะครับนะสำหรับการ stun กับผลหิมะนะครับผมนะครับ ก็ส่วน skill เนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมนะครับตรงยอ skill X นะครับ damage ก็จะแรงมากขึ้นนะครับผมนะ อย่างนี้ ต่อได้ Z แล้วก็หันหน้าลงก็ต่อได้ปืนพิษนะครับผมแล้วก็ skill Z C X ของผลหิมะแล้วก็ X ของหมัดอิเล็กโตนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูหมัดสุดท้ายกันดีกว่าปาผม let's go โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นของหมัดสุดท้ายนะครับก็ได้แก่ส่วนของหมัดมังกรนะครับผมนะครับ ก็จะ combo ตามนี้เลยนะครับผม โอ้ลืมเปลี่ยนของพอนึง เป็นส่วนของกาตาโคลีนะครับ ก็จะ combo ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็เรียบร้อยครับผม ก็ combo เนี่ยถือว่าเป็น combo ที่ต้องเน้นความไวค่อนข้างใหญ่พอตัวเลยนะครับนะ เออตรงที่ว่าถ้าเกิดปล่อย skill X ของผลหิมะเสร็จปุ๊บแล้วต่อด้วย skill C ของบัตรมังกรนะครับผมนะครับ เออต้องแบบมือไวใช้ได้เลยนะครับผมนะครับ
Okay.
ที่ว่าเขาด้านยาแรกกันผมนะที่ว่าแบบ ถ้าเกิดเราปล่อยมังกรลงพื้นนี่ก็จะติดไฟนะครับต่อจะ Z อย่างเงี้ย ดึงมาต่อด้วย C นะครับผมแล้วก็ Z X นะครับ วันจะโดนติดเผาไปเรื่อยๆนะครับค่อนข้างจะดีเลยนะครับผลนี้ ซึ่งก็คอมโบค่อนข้างจะยากพอตัวอยู่นะครับตรงที่ว่าถ้าเกิดเราต้องแบบโซวาร์ปล็อก skill V ผลให้โดนนะครับผมนะครับต้องโซวาร์ปไปใกล้ศัตรู แบบนี้รอบอลเกิดปะนึงครับ แบบนี้ ต้องโซวาร์ปครับผมต่อด้วยบัตรมังกร โอเค เอาละครับผม ก็จะเป็นประมาณผมนะสำหรับการสอนคอมโบผลหิมะแล้วก็ทั้งห้าหมัดนะครับผมนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามผมนี่ไปครับ Goodbye.